สวัสดีค่ะดีเจต้นหอมนะคะ วันนี้นะคะหอมจะมาบอกความลับในบ้านหอมนะคะหอมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่รักบ้านแบบหอมแน่นอนค่ะคือแต่ก่อนนะถ้าสมมติว่าหอมอะยังทำงานวงการอยู่เงี้ยหอมจะไม่ค่อยอยู่บ้านเลยน้อยมากๆแต่ว่าพอตอนที่เราไม่ทำงานในวงการแล้วเราจะทำธุรกิจอย่างเดียวงานหลักของหอมก็คือคิดคอนเทนต์แล้วก็ไลฟ์สดฉะนั้นการทำงานของหอมส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านพอเราอยู่บ้านมากขึ้นค่าไฟจากที่แบบหมื่นกว่าบาทมันกระโดดไปเป็นแบบสองหมื่นกว่าบาทเราก็รู้ว่าด้วยความที่บ้านเราใหญ่แล้วโถงเราอะหลังคาเราสูงมากฉะนั้นการเปิดแอร์ทุกครั้งอะเวลาเปิดทีมันเปิดทีสองตัวมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงที่เราสามารถจะ save ค่าไฟตรงนี้ได้บ้างแล้วก็ไถ feed เนาะเจอเทรนด์ของการติดโซลาร์เซลล์ก็คิดอยู่ว่าจะติดหรือไม่ติดดีแล้วถ้าติดมันจะมีผลเสียอะไรบ้างตอนนั้นเราก็ศึกษาเลยว่าอ่ะแล้วถ้าเราติดเราจะต้องเลือกเจ้าไหนปรากฏว่าก็มีคนแนะนำ PowerVault เราก็เลยไปแบบศึกษาดูเพราะว่าเราต้องการมืออาชีพเท่านั้นเนื่องจากว่าโซลาร์เซลล์อ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมานั่งติดทุกเดือนเปลี่ยนทุกสามเดือนหกเดือนฉะนั้นบริษัทที่เลือกบริษัทนี้จะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตหอมก็เลือกเลยอ่ะโอเคตัวของ PowerVault เนี่ยเขาอยู่ในวงการโซลาร์เซลล์มานานมากแล้วข้อดีของเขาเนี่ยการติดโซลาร์เซลล์บ้านเนี่ยมันได้มาตรฐานเดียวกับโรงงานซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าโรงงานมันใช้ระบบเดียวกันแบบนี้แปลว่ามาตรฐานมันได้แล้วก็เรื่องของการ service มันต้องเป็นบริษัทที่มืออาชีพจริงๆเมื่อมีปัญหาเขาจะต้อง service เราคือมันจะต้องอยู่ผูกพันกันตลอดรวมไปถึงต้องเป็นบริษัทที่มีความเป็นมืออาชีพในการมองว่าบ้านประมาณนี้อย่าให้หอมเห็นสายไฟอะไรที่ระยงระยางหรือการติดตั้งที่ไม่เรียบร้อยบริษัทต้องเข้าใจ nature ของเจ้าของบ้านด้วยหลังจากที่เราคุยแล้วโอเค PowerVault ตอบโจทย์เราทุกๆอย่างเราก็เลยเลือกบริษัทนี้ค่ะใครจะติดโซลาร์เซลล์นะเวลาที่เราโทรคุยหรือเลือกแล้วอะอย่าเพิ่งตัดสินใจเรียกเขามาดูหน้างานเขาทำงานร่วมกับเราได้ไหมแล้วโดยทั่วไปนะการ survey อะเขาจะมา survey ให้เราฟรีซึ่ง PowerVault ตอบโจทย์หอมคือหนึ่งเลยหอมไม่ชอบโซลาร์เซลล์ที่แปะหลังคาเนื่องจากว่าบ้านหอมเนี่ยเป็นบ้านที่มันโชว์หลังคาบ้านหอมจะบ้านสไตล์ฝรั่งเนาะฉะนั้นจะเอาโซลาร์เซลล์มาแปะไม่ได้เขาต้องมา survey ก่อนว่าถ้าแปะหลังคาบ้านไม่ได้แปะตรงไหนได้บ้างหลังจากที่เราคุยกันแล้วตกลงกันแล้วนะคะเรื่องของการติดตั้งปุ๊บเขาก็จะวางแผนการทำงานเลยว่าเขาจะทำงานวันไหนเข้ามายังไงนัดคิวกับเรานะคะซึ่งอย่างบ้านหอมเนี่ยใช้เวลาติดตั้งแค่สามวันเท่านั้นเองค่ะและไม่ต้องกังวลใจเรื่องความยุ่งยากเลยนะคะเวลาที่เราสมมุติเรา say yes กับบริษัทเขาแล้วนะอย่าง PowerVault เนี่ยใช่ไหมคะเขาจะดำเนินการทุกอย่างให้กับเราหมดเลยมีหน้าที่เซ็นอย่างเดียวค่ะมอบอำนาจเขาจะไปขออนุญาตทำทุกอย่างแทนเราทั้งหมดหอมถึงบอกว่า นี่มันคือแบบ one stop solar cell จริงๆอ่ะ มันก็เหมือน one stop service เลยที่เจ้าของบ้านแทบไม่ต้องทำอะไรเลย บางทีเราไม่รู้เรื่องการขออนุญาตด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ถ้าเกิดเราเลือกบริษัทที่มืออาชีพอ่ะเขาจะทำทุกอย่างให้เราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยมันง่ายมากๆค่ะ สิ่งที่หอม concern หรือกังวลมากๆ คือเรื่องความปลอดภัยค่ะ ในเมื่อเราติดโซลาร์เซลล์แล้วใช่ไหมคะ มันเกี่ยวกับระบบการทำงานไฟฟ้า หอมต้องมั่นใจว่าไฟฟ้านี้จะปลอดภัยกับคนในบ้าน เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการขัดข้องหลายคนกังวลเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรใช่ไหมคะเขาจะมีระบบ Optimizer นะคะ เป็นการตัดระบบไฟฟ้าลัดวงจร นั่นทำให้หอมตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะเรื่องความปลอดภัยของคนในบ้านเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ อย่างตัวอินเวอร์เตอร์เงี้ยเราไม่มีความรู้หรอกอินเวอร์เตอร์คืออะไร เขาก็จะบอกเลยเป็นกล่องควบคุมแบบนี้นะ เขาใช้ระบบนะ คือเขาใช้ยี่ห้อหัวเว่ยซึ่งแบบอ่ะโอเค ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักเนาะมาตรฐาน เราก็ถามเรื่องรับประกันเขาบอกรับประกันถึง สิบ ปี แปลว่าทุกอย่าง detail รายละเอียดอ่ะเขาใส่ใจทั้งหมด ก็คือเลือกความเป็นมืออาชีพเลยค่ะ One Stop Solar Cell ครบจบแล้วก็ปลอดภัยค่ะ นี่เลือกเลย PowerVault ค่ะ